สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งครับ มื้อแลงพ้อกันอยู่ วัด บ้านหนองบัว ตำบลบ้านโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ ตอนนี้ก็ แวะกินข้าวอยู่ครับ บ่ไกลจากงานครับ 10 กว่าโล ถึงอยู่บ่ประมาณ10 โลนะ เอา เหลือตอนเดียว แวะมาที่ ร้านไทยลำ เสี่ยอ้ามครับ ไทยลำตำโคราช เส้น ใกล้ๆเมืองโคราชครับเส้นมาชัยภูมิครับ มาบ่ถือกะกด GPS ครับพิมพ์ไทยลำตำโคราช มื้อนี้ เสี่ยอ้ามบ่อยู่ ถ้ามายามคืนมีดนตรีฟังของครับค่ำๆ ตอนนี้ น่าจะเป็น คิวแรก น่าจะมากินก่อนหมู่ล่ะมื้อนี้ เมนูหลายอย่างครับอาหาร อีสาน ลาบต้มก้อยส้มตำ ต้มปลาต้มไก่ มีหลายอย่างครับ ส่วนมากลูกค้าเพิ่นสิมายาม ค่ำๆครับ ค่ำๆ มีดนตรีสดให้ฟังครับ ดนตรีสด หม้องจอดรถก็ สะดวกครับ ติดถนนใหญ่ มื้อแลง เป็นงานฟรีเนาะ ได้ข่าวว่าเป็นงานฟรีครับ แลง โคราชวันที่2แล้วก็สิมีมือฮื้ออีก ก็อยู่โคราชครับ มือฮื้ออยู่สีคิ้ว โคราช เมื่อคืนนี่ บ่น่าเชื่อครับเรียนอยู่ชุมพวงอยู่ใกล้ๆครับ กับ งานเก่าเที่ยวก่อนครับเรียนไปบ่จักมือ หลายกว่าเก่าอีกครับ
บอกแล้วว่า บอกแล้วเลยว่ามื้ออื่นหนูบ่ว่างหนูไปหาหมอแต่แม่สิเข้ามาแม่ต้องมามื้อนี้
แชทค้างไว้ก็ได้ตัวเพิ่นบ่ทันอ่านมั้งแชทค้างไว้ก็ได้ มื้อแลงครับพี่น้อง FC แฟนครับ
11 โมง
ทาง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ ตำบลบ้านโพครับ ชมฟรี อย่าลืมมาแวะ มามวนนำกันครับ ตอนนี้รอเมนูซอยจุบ่
11 โมงถึง 5 ทุ่มครึ่ง อยู่นี่ได้อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่ฮอด
5 ทุ่มครึ่ง
5 ทุ่มครึ่งบ่ เปิด 11 โมงถึง เกือบ 6 ทุ่มครับ
ส่วนมากกันไหลก็แจ้ง
พี่น้อง ผ่านมาทางนี้กะ อย่าลืมครับ
ให้กำลังใจกัน
ชิมเบิ่งแล้วแซ่บ เมนูหลากหลาย อาหารอีสาน
เพิ่นบ่มีก้อยเสือขัว
เอ้าเนื้อเสือมีอยู่แต่จะท่านอันนี้มือเลี้ยงก็ได้ตัว
บัว
เนื้อเสือ
เอาลองจัดเลย
เนื้อเสือเต็มถังอยู่นะ ตอนนี้ก็ นั่ง กินรอ พอนนท์ก่อนพอนนท์มาผ่านมาทางนี้ล่ะใกล้สิฮอดแล้วล่ะ เส้นนี้ไปชัยภูมิเนาะ
เนี่ย
เส้นนี้ โคราชชัยภูมิ
เลือดได้เลย ไทยลำ
มาบ่ถือกะ
ลอลิงสลาม
พิมพ์ ครับ พิมพ์ซื้อร้านได้เลยครับ ครับ เสียอาม ของผู้ใด สีแดง
แม่พูดใช่ไหม นี่ใส่กับมีเบิดเนาะแมงวัน
พอจะตายเรือยังแล้วก้อยบ่ ก้อยกับซอยจุ เอารถพนนท์มาแล้ว
ขอถ่ายรูปนะจ้ะ100 รูป ขอถ่ายรูปจาก100 รูปนะจ้ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
กินอิ่มแล้วสิ
สั่งอันนั้นมาให้อยู่เขากำลังเฮ็ดอยู่ คุณ ซอยจุครับ
จอยเลย
ต้มไก่ เมื่อวานนั่น บ่มีหมูเนาะวาจิตา โอ้ยเหนื่อยงาม
ไว้บอก พี่อามไม่เลยเหรอพี่อาม
เสียอามบ่อยู่
ครับ พี่อามไปไหน
พริกแพงได้ช่วงนี้แพงแห้งพริก
กลับไปปลูกพริกเขา
บอกแล้วว่ามันต้องพริกแพง
บ่แม่นบัดนี้คนเห็นมันแพงแห้งก็สิ หุ่มใส่ได้บัดนี้ก็
ได้วันนี้หลายวันนี้
มันหลายบัดนี้บ่มีราคาอีก
กินเห็นเขาไปตลาดที่เราเนาะ
อะไรเนี่ย
อุ้ย
เอ้ยสวยจูแม่
อุ้ย
จัดจานอย่างดีเลยเนาะ
กินไม่เป็น
อุ้ยอะไรเนี่ยเตง
ตับใส่กิกเลย
ที่เห็นน้ำเถอะ
ตับใส่กิกเลยเจียวโอ้โหเขาขวาหอม
ผมบ่หนี
น่าจะผม บ่ ตับใส่กิกเลยพอตา พันตับบ่ สามสิบกี่พันตับบ่
ตั้งเลยไปพี่ ต้มไก่เข้มข้นดีเนาะ
เสียบทุกเมนูครับพี่น้องพามานี่อย่าลืมครับ ร้านไทยลำลำลอลิงครับ
ลาบ
ไทยลำลำโคราช
รู้ไหม
แรงพอกันอยู่ บ้านวัดบ้านหนองบัวตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัด นครราชสีมาครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบอลครับเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ กินข้าวเสร็จกะสิออกไปงานต่อครับ สวัสดีครับ